วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมครับไปติดตามบรรยากาศนะครับแฟนคลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าผีแดงนะครับเรื่องราวดังกล่าวนะครับคุณวิลลี่เนี่ยถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเสียงจริงนะครับที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามกันครับ
ในช่วงนั้นนะอายุประมาณสัก10 11 ขวบนะฮะประมาณป
อืม
.6 เพื่อนๆในห้องนี่50 คนเนี่ยจะบ้าลิเวอร์พูลสัก40 คนได้ เราก็เลยพยายามไปค้นหาเพราะสมัยก่อนก็มีหนังสือให้เราดูไม่กี่อย่างก็สตาร์ซ็อกเกอร์รายสัปดาห์
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่เราจะต้องหาเอาเอง ปี 82 เขามีแข่งฟุตบอลโลก ที่สเปน ปีนั้นเนี่ยเราจะจำกันได้เลยว่าคนที่ดังๆเนี่ยหนึ่งในนั้นคือเปาโล รอสซี่ ทีนี้เราชอบบอลอังกฤษอยู่เราก็เอ๊ะอังกฤษล่ะอ๋ออังกฤษส่งไปแข่งนี่
มีใคร มีใครใช่ไหมฮะ
แล้วปรากฏว่า หนึ่งในเกมนั้นอังกฤษเจอฝรั่งเศส
ครับ
แล้วไบรอัน ร็อบสันยิงประตูเร็วที่สุดในโลก
ครับ
ใช้เวลา 27 วินาทีหลังจากเขี่ย
อ่า
เป็นข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาเราก็เฮ้ยน่าสนใจว่าอังกฤษไบรอัน ร็อบสันเขาอยู่ทีมอะไรเหรอเราก็เลยเริ่ม ค้นข้อมูลควบคู่ไปกับลิเวอร์พูล
ครับ
เพราะตอนนั้นเราก็สองจิตสองใจนะเพราะเพื่อนเชียร์กันเต็มเลยเราจะต้องตามเพื่อนไหมหรือยังไง ปรากฏว่าความประทับใจที่เริ่มต้นจากไบรอัน ร็อบสันนะครับที่ยิงประตูเร็วที่สุดในโลก 27 วินาที
ครับ
นำพาให้ผมได้รู้จักแมนยู
ครับ
นะครับเขาย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปี 82 83 นะครับแล้วก็พาทีมได้แชมป์เอฟเอคัพปี
ครับ
83 นะครับแล้วก็ปี
ครับ
85 นะครับหลังนั้นมาก็เลยเริ่มซึมซับการเป็นแฟนแมนยูไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งมาได้ข่าว อีกชิ้นหนึ่ง นะครับเมื่อหลังจากที่เราไปค้นประวัติว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีข่าวเครื่องบินตก
ครับ
ที่มิวนิก
ครับ
นะครับทำให้นักเตะแมนยูตายไปเกือบครึ่งทีม
อืม
แต่แมนยูไนเต็ดใช้เวลาสร้างทีม 10 ปี
ครับ
นะครับผู้จัดการทีมนะครับเซอร์แมตต์แบรดลีย์ก็บาดเจ็บจากการตกเครื่องบินครั้งนั้นด้วยแต่รอดชีวิตกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์
ครับ
พาทีมกลับมาเป็นแชมป์ยูโรเปียนครับ นะครับในปี 1968 โอ้โหข่าวนี้ทำให้แบบผมมีความรู้สึกว่าแมนยูมันเป็นทีมที่ ตายยากอ่ะมันเป็นทีมที่
ฮะ
มันมี story มีอะไรน่าจดจำ
ครับ
แล้วเราค้นข้อมูลนี้เจอหลังจากที่เราเริ่มติดตามแมนยูมาได้สัก 2-3 ปีแล้วผมก็ปันใจมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย
ครับ
นะครับได้แชมป์ปี 83 85 จนกระทั่งปี 86 เดือนพฤศจิกายนนะฮะเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเข้ามาคุมทีมแทนรอนแอตกินสันตอนนั้นทำทีมแย่นะครับก็โดนไล่ออกไปเซอร์เฟอร์กี้มาทำทีมนะครับก็ซื้อนักเตะโอ้โหตอนนั้นก็ซื้อมากมายเลยไบรอันแม็กแคร์วิทแอนเดอร์สัน นะ โอ้โหเราก็ไม่ได้แชมป์สักทีหนึ่ง86 87 88 89 เก้าอี้ร้อนแล้วครับจะ 90 อยู่แล้วตอนนั้นมาได้แชมป์แรก
ครับ ครับ
FA ครับปี 90 นั่นแหละครับเป็นจุดกำเนิดของเฟอร์กูสันที่ทำให้เขาอยู่ยงคงกระพันมา 26 ปี แชมป์แรกคือ FA ครับ คนที่เป็นแม่เหล็กของทีมตอนนั้นผมต้องยกให้มาร์คฮิวเพราะว่าFA ครับปีนั้นมาร์คฮิวมีส่วนสำคัญเหมือนกันเนื่องจากในรอบรองชนะเลิศเนี่ย เขาเป็นคนที่ยิงประตูในวินาทีสุดท้าย ตีเสมอ นะครับทำให้แมนยูได้แข่งใหม่
ครับ
นะครับเกือบจะแพ้อยู่แล้วนะครับทำให้ได้แข่งใหม่แล้วพอแข่งใหม่ชนะ
ครับ ครับ
เลยได้มาเข้าชิง
ครับ
นะครับแล้วก็มาร์คฮิวตอนนั้นเป็นนักเตะที่ศูนย์หน้าที่ถือว่าลีลาเขาห้าวดุดัน
ครับ
ยิงได้ทุกจังหวะนะครับแล้วก็ ผมได้ถ่ายรูปกับเขาก่อนที่เขาจะย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วก็เฟอร์กี้ไปซื้อตัวเขากลับมานะฮะหลังจากที่บาร์เซโลนาให้บาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไป
ครับ ครับ
เฟอร์กี้เอากลับมาแล้วก็มาเป็นศูนย์หน้าที่ถือว่า เป็นแม่เหล็กคนหนึ่งแม่เหล็กจริงๆคือมาร์คฮิวแต่ว่าขวัญใจผมจริงคือไบรอัน ร็อบสันนะครับต้องบอกอย่างนั้น
ฮะฮะ
ไบรอัน ร็อบสันนี่คือคนที่มีอิทธิพลกับแมนยูเหมือนรอยคีนอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เคยยอมแพ้
ครับ
สู้ไม่ถอย
ครับ
แล้วไม่เคยเล่นเกเรแต่เข้าทุกจังหวะ
มีหน้าที่ยกโทรศัพท์สั่งเจ๊เรียก ต้องมาส่งดีกว่า นอกจากมีบนโต๊ะเลยครับ นี่อีกเยอะมากอีก 2-3 กระเป๋าที่คุณวิลลี่ยังไม่ได้นำออกมา ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่อายุ 16 จนถึงณเวลาเนี้ยไอ้ของทั้งหมดเนี่ย พอจะประเมินได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ถ้าเอาทั้งหมดเลยรวมที่บ้านด้วยนะฮะที่ยังไม่ได้เอามาเลย
ใช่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 
ผมว่า500,000น่าจะมีเป็นไปได้อยู่ครับประมาณนั้น ได้ครับ
อ๋อได้
ได้
เพราะว่าคุณค่าของบางชิ้นเนี่ยณเวลาเนี้ยมันเป็นของสะสมแล้วของที่ว่า เก็บมาตั้งแต่ สมัยต่างๆบางครั้งเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยวันนี้ถ้าดูรายการลูกหนังติดล้อเนี่ย
ครับ
โชคดีได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ย ความเป็นมาของแมนยูเป็นอย่างไรบ้างเป็นความสุขแล้วก็เป็นบุญตาที่ได้เห็นของสะสมเก่าๆครับก็ขอบคุณคุณวิลลี่นะครับที่มีใจรักทางนี้
โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มานิตสุขสุภาพนะครับ ก็เป็นหนึ่งผู้ที่ติดตามผลงานของคุณวิลลี่นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของปีศาจแดงนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับก็ยังไม่หมดยังไม่จบนะครับ ไปติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับที่เป็นสื่อนะครับที่เก็บสื่อและเก็บสิ่งของของผีแดงน่าสนใจครับ
อันนี้ก็น่าจะประมาณ10 กว่าปีนะครับ วันนั้นมาเตะที่เมืองทองอันนี้ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งนะครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเอ่ยปากเองนะครับว่าเขาเนี่ยถ้าเลือก11ตัวจริงในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยแบ็กซ้ายต้องเป็นเขานะครับลีลาการยิงฟรีคิกลีลาการเล่นแบ็กซ้ายที่เหนียวแน่นมากนะครับ จน แฟนๆก็ยอมรับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ยอมรับเองว่าเขาคือ แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งในทีมในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับผมนี่ก็ได้ไปลายเซ็นเข้ามาถ่ายรูปคู่เข้ามาครับผม นะ ก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาเก่งทางด้านคอมพิวเตอร์เขาก็เอาแบบรูปนักเตะแมนยูมาทำเป็นโปสเตอร์หนังล้อเลียนนะครับ Saving Private Ryan แต่เป็น Ryan Giggs นะครับก็จะมีพอล สโคลมีแอนดี้โคมีเบ็คแฮม นะเห็นไหมครับรายชื่ออะไรต่างๆก็เกี่ยวกับแมนยูหมดเลย นะครับ Giggsy give a performance not seen นะ since a Juve game นะฮะเขาก็พูดว่า กิ๊กเนี่ยสามารถให้ ขีดจำกัดที่สุดยอดที่สูงสุดเลยนะครับ ในเกมกับจูฟนี่คือจูเวนตุสนะครับอเล็กซ์เฟอร์กูสัน นะฮะอันนี้ก็ขำๆ
พ่อน้องนายครับเสื้อที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยพ่อน้องนายคิดว่าตัวไหนที่ มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าที่สุดแล้วก็มีราคาแพงที่สุดสำหรับพ่อน้องนายครับตัวไหนครับ
จะต้องตัวนี้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมีลายเซ็นนักเตะ Class of 92 อยู่ในนี้ 5 คนด้วยกัน นะครับซึ่งในนี้ประกอบไปด้วยตอนนั้นที่มาเมืองไทยเนี่ยผมก็ได้เข้าไปงานเลี้ยงกับเขา แล้วก็ คือ ไม่สามารถที่จะไปรบกวนในการขอลายเซ็นเขาได้แบบโจ่งแจ้งเพราะงั้นผมจะไปเอารูปเอาเอกสารเอาอะไรเข้าไปขอไม่ได้เขาต้องลักไก่ด้วยวิธีการแบบเขาเอาเสื้อนี่ครับตัวที่เราใส่ไปนี่แหละแล้วเราก็ยืดให้เขาเซ็นเลยถือปากกาอันนึง นะฮะถ่ายรูปเสร็จปั๊บเราก็ขอให้เขาเซ็นเลยเนี่ยก็ประกอบไปเนี่ย5คนเนี่ยฮะ
ตอนนี้เสร็จนั้นมีคนเยอะไหม
เยอะครับก็อยู่ในงานเลี้ยงอ่ะ
แล้วเราทำยังไงถึงโดนถึงเจอตัวเขา
ก็เราก็อยู่ในงานเลี้ยงด้วยเหมือนกันครับ
อ่า
แต่ว่าเราจะไปเหมือนกับว่ารบกวนเขามากๆไม่ได้จะวุ่นวายไม่ได้แบบเอาหนังสือเอารูปไปถึงไปกลางอะไรให้เขาเซ็นไม่เหมาะมันต้องเรียบง่ายชาร์จและเร็ว
อืม อืมอืม
มือถือมาปุ๊บ ซิลฟี่ปั๊บแชะปุ๊บยืดเสื้อเลยยืดปากกาให้เขาเลยเขาเซ็นเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปั๊บจบหนึ่งลายพอไลฟ์สองเลยเห็นเขาว่างๆหน่อยก็เราขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
เออ เออ
ซึบปั๊บเซ็นปุ๊บง่ายจบแล้วไม่รบกวนเวลาเขามาก
เออ
เสื้อตัวเนี้ย ช่วงปีพศไหนครับเนี่ย
เสื้อตัวนี้แหละครับ
เป็นชุดแข่งไหม
อยู่ เป็นชุดแข่งครับอยู่ประมาณปี 96 97 เสื้อที่มีลายเซ็นนักเตะก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับอย่างตัวนี้ ลายเซ็นของ นานี่ อดีตทีมชาติโปรตุเกส นะครับอดีตปีก แมนยูนะครับเขามาเมืองไทยโดยที่ไม่ได้มาในนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนนั้นเขาเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่เอาเข้ามาก็คืออันนี้นะครับอาจจะไม่ได้พูดเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา แล้วก็ เราก็เหมือนกันฮะเขาค่อนข้างที่จะเข้าถึงตัวยาก ก็พอสัมภาษณ์ปุ๊บเราก็เนี่ยเลยเอาเสื้อยื่นเลย เซ็นปั๊บก็ถอดเลยครับยังไม่ได้ซักเลยยังมี กลิ่นตัวเมื่อตอนนั้นอยู่เลยนะ เวลาผมมีโอกาสได้ไปสอนหนังสือเด็กๆได้พูดถึงความประทับใจอย่างหนึ่งผมมักจะยกตัวอย่างเรื่องนี้เอามาพูดแล้วหนังสือพิมพ์มันเป็นความภูมิใจเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับผมกับแมนยูนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยผมต้องบอกว่า ผมก็เป็นเด็กที่บ้านก็ไม่ได้มีฐานะอะไรร่ำรวยมากนะครับ พอเราชอบแมนยูแล้วเราก็อยากมีของสะสมแมนยูเพื่อนบางคนรวยๆครับเขาก็ให้พ่อแม่เขาซื้อเสื้อให้อะไรให้สมัยก่อนนี้เสื้อของแท้ก็ 1,500 1,500 นี่ยุคประมาณผมป.5 ป.6 อ่ะ ก็ข้าวจานหนึ่งไม่เกิน10 บาทอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่เสื้อ 1,500 ค่าเราเรียนอ่ะผมจำได้เลยตอนป.6 ไปจ่ายเนี่ยยัง 1,400 เลยฮะเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน 1,400 แต่เสื้อตัว 1,500 บ้านผมไม่มีปัญญาซื้อให้ผมแน่นอนแต่ผมอยากมีของสะสมครับที่ท้ายผมระลึกได้เมื่อไหร่ที่ผมหยิบมาดู ผมก็เอ๊ะจะเอาอะไรดี ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราติดตามผลงานแมนยูมาแล้วเราสะสมอะไรที่มันเป็นข่าวแมนยูดีไหมเช่นวันที่แมนยูชนะ วันที่แมนยูได้แชมป์ฉบับแรกที่ผมเก็บผมจำได้เลยครับเป็นประมาณปี 89 นะครับตอนนั้นเป็นแมตช์ขึ้นปีใหม่พอดีเลย แมนยูแข่งลิเวอร์พูลแล้วโดนลิเวอร์พูลนำไปก่อน 1-0 แล้วแมนยูพลิกกลับมา ยิงแซงเป็น 3-1 นะครับยุคนั้นมีมาร์คฮิวไบรอันแม็กแคร์พวกเนี้ยครับโอ้โหประทับใจมากเช้ามาไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเก็บไว้10 กว่าปีครับตอนย้ายบ้านมันหายไป แต่ต้นเรื่องของฉบับนั้น หลังจากนั้นมาผมก็เลยเริ่มตามเก็บผลงานของแมนยูในแมตช์สำคัญสำคัญ ซึ่งก็มีหายไปเยอะนะครับแต่อย่างเงี้ยก็จะมีอย่างปี 2543 10 ปีมาแล้ว 53 63 นี่ก็ 20 ปีไปแล้วนะฮะตอนแมนยูเนี่ย นะฮะได้ปีนั้นได้ดับเบิลแชมป์ทริปเปิลแชมป์นะครับอันนี้เป็นวันที่ชนะ ยำไก่ 3-1 ฮะชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็เก็บไว้ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันเป็นคุณค่าทางใจคือเราไม่มีตังค์ซื้ออะไรที่มันแพงๆแต่อันนี้เป็นคุณค่าทางใจของผมจริงๆเก็บไว้จนวันนี้พอมีใครมาขอดูเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้มันมีคุณค่าจริงๆนะครับเนี่ยผมมีเยอะเลย นะอย่างปีนี้ ได้แชมป์นะครับ เนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเนี่ยเห็นไหมลีโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยเห็นไหมฮะกัปตันทีมผมก็เก็บไว้นี่ปี 51 ก็เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว นะครับเนี่ยเป็นต้น อันนี้ปี 43 เหมือนกันนะครับ ชนะเชลซีนะฮะ ฉลองแชมป์นะ 3-1 เห็นไหมครับ นี่ตอนเบคแฮมในลูกชาย นะครับ ลูกชายเบคแฮม เห็นไหมครับนี่ เพราะงั้นผมจะเอาไปบอกกับเด็กๆเสมอว่า ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นของแพงๆนะครับแต่ถ้ามันเป็นของที่มีคุณค่าทางใจ คุณก็สามารถเก็บมันไว้แล้ววันหนึ่งมันก็จะมีคุณค่าขึ้นมาก็นี่แหละครับเรื่องของที่ระลึกอยากจะฝากไว้นะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีของที่เป็นมูลค่าวันหนึ่งที่เราพร้อมอย่างเสื้อต่างๆเนี่ยที่เห็นว่าเป็นของแท้ตัวหนึ่ง 2-3 พันบาทวันหนึ่งเราพร้อมเราทำการทำงานเรามีทุนทรัพย์พอ ก็ค่อยซื้อพวกนี้วันที่เราไม่พร้อมเราก็ไม่ต้องไปตะเกียกตะกายหานะครับไม่จำเป็นที่ต้องไป บางคนอาจจะไป ขอเงินพ่อแม่ทั้งนั้นที่พ่อแม่เราก็ไม่ค่อยมีนะครับเพื่อมาซื้อของแบบนี้ก็ไม่ถูกหรือจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีที่มันผิดกฎหมาย เช่นไปขโมยของไปขโมยเงินเพื่อจะมาซื้อของสะสมนี้ก็มันก็ไม่น่าภูมิใจนะครับแต่อย่างนี้ครับฉบับหนึ่งสมัยนั้น5บาท7บาท แต่วันนี้มันมีคุณค่าทางใจสูงมากใครเห็นใครก็ชื่นชมใครก็บอกแหมดูได้12บาทแต่เป็น12บาทเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว เนี่ยผมหยิบมาดูเมื่อไหร่ผมก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจไปกับมัน แต่ขอผมฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับที่รักฟุตบอลด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์
สื่อเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นสยามกีฬาสตาร์ช็อกเกอร์นะครับที่เรียกว่าเป็นสื่อที่แรงนะครับในช่วงยุคก่อนๆนะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เป็นสื่อกีฬานะครับทำให้หลายๆคนได้ทราบรวมไปถึงฟุตบอลต่างประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่2นะครับไปดูบรรดาเสื้อต่างๆนะครับที่คุณวิลลี่มีอยู่แล้วก็เป็นตัวจริงเสียงจริงด้วยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้